การตั้ง alarm นะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้ง alarm low และ alarm high และ การ delay alarm นะครับ การตั้ง alarm ก็คือจะเข้ามาในโหมดโปรแกรมหรือว่าเข้าในโหมดพารามิเตอร์2นะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ กดเซตกับลูกศรลงพร้อมกันค้างไว้ รอบที่ 1 ก็จะเป็นเข้าในโหมดพารามิเตอร์1นะครับ ถ้ากดเซตกับลูกศรลงอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้ก็คือเข้าในโหมดพารามิเตอร์2จนหน้าจอปรากฏข้อความว่า L2 แล้วค่อยปล่อยมือนะครับ เมื่อปล่อยมือปุ๊บผมจะพาไปดูพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมี เกี่ยวข้องกับ alarm นะครับ อันแรกก็คือ AU นะครับAU ก็คือเมื่อเห็น AU ปุ๊บกดเซตเข้าไป อันนี้หน่วยเป็น องศานะครับ คือ alarm high ที่ 45 องศา ส่วน AL นะครับ ก็คือ alarm ด้าน low กดเซตเข้าไป ก็ปรับตั้งนะครับ สมมติผมตั้งไว้ที่35 องศากดเซต คือ high ที่ alarm high ที่ 45 นะครับ ส่วน alarm low ที่ 35 35 กับ 45 นะครับ ส่วน AD ก็คือเป็น alarm delay นะครับ สมมุติว่าเกิน 45 กับต่ำกว่า 35 เนี่ย ถ้าเรามี delay ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเป็น 1 อันนี้หน่วยเป็น minute ก็คือสมมุติเป็น 1 นาที เมื่อเลยหรือว่าต่ำกว่าค่าที่เราตั้งไว้ มันจะ นับไปก่อน 1 นาที ถ้ายังไม่กลับมาอุณหภูมิยังไม่กลับมานะครับ ก็คือมันจะ alarm AD นะครับ คือเป็นหน่วง alarm สมมุติ 1 นาทีก็คือ 1 ก็คือ 1 นาที 2 ก็คือ 2 นาทีนะครับ สมมุติ 10ตัวเลขเนี้ยเป็นหน่วยนาที แต่ถ้าเป็น 0 ก็คือไม่มี delay สมมติว่าถึงค่าปุ๊บก็จะ alarm เลย ต่อไป DA นะครับ DA ก็คือเป็น alarm startup ก็คือ alarm เริ่มต้นเมื่อมีการ ต่อ power นะครับ เมื่อมีการต่อ power ปุ๊บ alarm ทุกอย่างจะมองที่ DA นะครับ ก็คือ default มันจะเป็น 90 องศา แต่อันนี้ผม test alarm อยู่ ก็ให้มันเป็น 0 ก่อน ซึ่งเราจะไม่มี delay alarm เรามาลองดูนะครับ alarm ผมแนะนำว่าให้ off power ก่อนนะครับ สมมุติเราตั้งตัวนี้ alarm แล้วปุ๊บ ให้เรา off power หน้าจอดับไปก่อน ค่อย on power มาใหม่นะครับ บางทีค่ามันต้อง reset ครับ บางตัว เรามา test alarm ครับ คือ alarm high ที่ 45 นะครับ สมมติ alarm high ที่ 45 องศา สมมุติว่าอุณหภูมิมันจะวิ่งขึ้นปุ๊บ ตู้เราร้อนขึ้นใช่ไหมครับ 45 องศา เห็นไหมครับ จะมี alarm เกิดขึ้นก็คือ HA นะครับ สลับกับอุณหภูมินะครับ ก็คือเป็น alarm สลับกับอุณหภูมิ HA ก็คือ alarm high นะครับ ส่วน alarm low นะครับ สมมุติว่าถ้ามันกลับมาใน range นะครับ คือถ้ามันต่ำกว่า 45 ที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติ 43 ก็ได้ สมมุติอุณหภูมิมันกลับมาปุ๊บ alarm HA ก็คือมันจะหายไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้ามันกลับเข้ามาใน range เราไป test alarm ด้าน low นะครับ ก็คือที่ 35 องศา ต่ำกว่านะครับ เห็นไหมครับ ต่ำกว่า 35 องศา หรือเท่ากับนะครับ ก็คือจะมี alarm เกิดขึ้น LA นะครับ สลับกับข้อความ LA สลับกับอุณหภูมินะครับ alarm low นะครับ แต่ถ้ามันกลับเข้ามาใน range นะครับ สมมุติกลับเข้ามาใน range ที่ 35 ระหว่าง 35 กับ 45 นะครับ ก็คือมัน alarm มันจะหายไปเองนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ การตั้ง alarm